สวัสดีครับผมชื่อนาย Sakariya อิสมุซอรหัสศูนย์หนึ่งศูนย์ สาขาพละศึกษาสำหรับบุคคลพิเศษ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลาชั้นปีที่สามนะครับ วันนี้ ทำการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ โดยจะมีอุปกรณ์อยู่สองชนิดนะครับหนึ่งก็คือ รั้ว พี วี ซี นะครับกับ marker marker นะครับเราจะแบ่งเป็นสองสีนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อจะให้เด็กฝึกปฏิกิริยาในการ พัฒนา กล้ามเนื้อมัดใหญ่ อธิบายในวิธีการเล่นนะครับก็คือจะให้นักเรียน ยืนเท้า ทั้งสองนะครับ แนวตรง ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะกระโดดไปทีละอันทีละอันนะครับ เรามา ดูการสาธิตนะครับวิธีการยืนตรงนะครับก็ ย่อย่อเข่าลงมาสักนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะทรงตัวแล้วก็กระโดดให้ข้ามนะครับ ดูครับ กระโดดอ่าเราข้ามไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี marker อยู่ด้านข้างก็คือสีเหลืองกับสี สีฟ้านะครับ ครูจะ มีการ บอกหลังจากที่กระโดดลงแล้วก็นิ่งแล้วครูจะบอกให้หยิบสีเหลืองหรือว่าสีฟ้านะครับสมมติว่ากระโดด ปึ๊บ สีเหลืองก็หยิบนะครับหยิบสีเหลืองแล้วก็เก็บไว้ กระโดดอันที่สองสีฟ้า หยิบไว้นะครับโอเค กระโดดอันที่สามนะครับหยิบ กระโดดอันที่สี่นะครับ แล้วก็ ครูจะบอกสีฟ้าหยิบสีฟ้าแล้วก็ เสร็จสิ้น การสาธิตแล้วก็อธิบายวิธีการเล่น ใน ในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่พร้อมกับการฝึก สมาธิภายในตัวนะครับ ครับ อ่ะนี้จะเป็นการ ปฏิบัตินะครับเราจะมีครูจะมีนักเรียน จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเหมือนกันนะครับเชิญครับพร้อมไป สีฟ้า ไป สีฟ้า ไป สีเหลือง สีฟ้า สีฟ้า โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ ฝึกการบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็พร้อมกับ สมาธิภายในตัวนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นการฝึกคือ ให้กระโดด ทีละอันให้เสร็จสิ้นแล้วก็วนกลับกระโดดสามครั้งนะครับให้ เด็กปฏิบัตินะครับ เริ่ม หมุนครับ อ่าอ่าครั้งที่สองเท้าเดี่ยวนะครับเอาเท้าขวาก่อนนะครับ หมุนครับ สุดท้ายจะเป็นเท้าซ้ายนะครับ อ่ะเป็นการเสร็จสิ้น การปฏิบัตินะครับผมนาย Sakariya อิสมุซอ ขอจบการการสอนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ